สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทั้งเก่าและใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีเหรียญดิจิตอลมาใหม่ สมัครรับฟรี หนึ่งร้อย เหรียญมาฝากสมาชิกทุกคนด้วยค่ะ ส่วนเหรียญใหม่นี้จะมีชื่อว่าอะไร และมีมีวิธีการสมัครและรับเหรียญอย่างไรนั้นตามไปชมกันเลยค่ะ และก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะแอดฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะวิธีการสมัครรับเหรียญนะคะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วนะ เราก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ช่องแรกนี้ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะ ส่วนช่องนี้เขาให้เราตั้งรหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านนะคะ ให้เป็นตัวเลขแปดตัวนะคะ ตัวเลขแปดตัวแล้วก็ ตัวเลขอักษรพิเศษนะคะ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นขีดแอดนะคะ เป็นตัวเลขอักษรพิเศษนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยภาษาอังกฤษนะคะ ตัวใหญ่ ตัวเล็กนะคะ ตรงนี้เป็นรหัสเชิญของแอดเองนะคะ เมื่อใส่ข้อมูลครบหมดแล้วก็กดคำว่ายืนยันได้เลยนะคะ หลังจากที่เรากดยืนยันแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอหน้านี้นะ จากนั้นนะคะก็จะมี โอ ที พี นะคะ ส่งมาในเบอร์โทรศัพท์ของเราหกตัวนะ นำตัวเลขนั้นมาใส่ตรงนี้นะคะจากนั้นก็จะเด้งหน้ามาแบบนี้ให้เราใส่อีเมลของเรานะคะ ที่ใช้งานได้จริง จากนั้นก็กดคำว่ายืนยันค่ะ จากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่อีเมลของเรานะคะ นำตัวเลขหกหลักนะคะ มาใส่ตรงนี้นะคะ หลังจากใส่ โอ ที พี เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าแบบนี้นะคะ ก็ให้เราใส่ชื่อของเรานะแล้วก็นามสกุลนะคะ เลือกเพศ เลือกวันเกิดนะคะ เลือกเดือนเกิด แล้วก็เลือกปีเกิดของเรานะคะ แล้วก็เลือกอาชีพนะคะ อาชีพนี้เลือกอะไรก็ได้นะคะ หลังจากใส่ข้อมูลครบหมดแล้วนะคะ ก็กดคำว่ายืนยันนะคะ ที่อยู่ด้านล่างสุดเลยนะคะ ก็กดยืนยันไปเลยค่ะ จาก จากนั้นนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือเราได้ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็น Facebook นะคะของเหรียญ Popcoin นะคะ อันนี้เป็น Twitter นะคะ แล้วก็ ไลน์ นะคะ ใครที่อยากจะติดตามความคืบหน้านะคะ ของเหรียญนี้ก็สามารถที่จะติดต่อไปสามช่องทางนี้นะคะ หน้าตาของเว็บก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เขายังแจกฟรีอยู่นะคะ หนึ่งร้อยเหรียญนะคะ แต่เรายังจะไม่ได้ตอนนี้นะ เขาให้เราลงทะเบียนเอาไว้นะคะ วันที่ สิบเอ็ด มกรานี้นะคะ เหรียญนี้จะเข้า Bitkub นะคะ ใครนะคะที่เป็นสายเก็บเหรียญฟรีนะคะ ดิจิตอลนะคะ ก็ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ที่เหรียญใหม่ที่กำลังจะออกมาตอนนี้นะคะ คร่าวๆนะคะ มีคนบอกว่า หนึ่งร้อย เหรียญที่เขาแจกฟรีมานี้นะคะ ราคาพันอัพนะคะ ดังนั้นใครที่เป็นสายฟรีนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะ ให้เรานำลิงก์ของเรานะคะไปแชร์นะคะ คัดลอกตรงนี้นะ ไปแชร์ตามกลุ่ม ไลน์ ตามกลุ่ม Facebook นะคะ และเมื่อเพื่อนที่เราเชิญนั้นทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ หนึ่งคนต่อ ยี่สิบห้า เหรียญนะคะ ก็คือ ยี่สิบห้า คอยนั่นเองนะคะ ตอนนี้เป็นโอกาสดีเลยนะคะ สำหรับใครที่เป็นสายคริปโตนะคะ สะสมเหรียญต่างๆนะคะ เหรียญนี้เกิดใหม่เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ เจ้าของนะคะก็คือ เฮียฮ้อนั่นเองนะคะ เจ้าของ อาร์ เอส นั่นเองนะคะ เขาก็ผลิตเหรียญของเขาออกมานะคะ จะขึ้นตลาดนะคะ วันที่ สิบเอ็ด มกรานี้เองนะคะ ดังนั้นเป็นโอกาสฟรีเลยนะ สำหรับสายฟรีเราๆนะคะ ที่ต้องการที่จะเก็บเหรียญนะคะ หรือถ้าใครจะเก็งกำไรก็ได้นะคะ เก็บไว้นะคะ ถ้าตลาดเปิดยังไม่ขายก็ได้เก็บไว้นะคะ เผื่ออนาคตมันแพงกว่านี้นะคะ ก็แล้วแต่นะคะ บางคนถ้าเหรียญนี้เข้าตลาด Bitkub ก็อาจจะทำการเทขายเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเก็บไว้ก่อนนะคะ ร้อยเหรียญในวันนี้นะคะ อาจจะเป็นหมื่นเป็นแสนก็ได้นะคะ ทุกคน ดังนั้นนะคะ แนะนำเพื่อนตอนนี้ได้ ยี่สิบห้า เหรียญต่อคนนะ ตอนนี้แอดเก็บได้นะคะ เจ็ดสิบ คนนะคะ เจ็ดสิบ คนนะ แนะนำไป เจ็ดสิบ คนนะคะ สมาชิกก็เอา เจ็ดสิบ คูณยี่สิบห้า นะคะ ว่าเป็นเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำสมาชิกนะคะ ให้มาสมัครแล้วก็เพื่อที่จะลงทะเบียนรับเหรียญฟรีนะคะ Popcoin นะคะ หนึ่งร้อย ฟรีๆเลยนะคะ แนะนำเพื่อนได้ ยี่สิบห้า บาท เอ้ย ขออภัยค่ะ ได้ ยี่สิบห้า เหรียญต่อคนนะคะ ก็รีบๆมาลงทะเบียนเอาไว้นะคะ เผื่อว่าแอดก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะปิดรับลงทะเบียนเมื่อไหร่นะคะ ดังนั้นใครนะคะที่อยากได้เหรียญ Popcoin ฟรีๆเลย รีบมาลงทะเบียนเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดเข้าตลาด Bitkub แล้วนะคะ สมาชิกจะเสียดายนะคะว่าน่าจะลงทะเบียนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ แล้วก็แนะนำเพื่อนนะ โอเคค่ะ สมาชิกคนไหนที่สนใจนะคะ อยากจะได้เหรียญ Popcoin นี้ไปฟรีๆเลย หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ ก็สามารถที่จะลงทะเบียนนะคะ ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ส่วนใครที่มีคำถามนะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบนะ ส่วนการคอมเมนต์นะคะ ให้คอมเมนต์ด้วยคำพูดที่สุภาพนะคะ ถ้าใครพูดไม่สุภาพนะคะ แอดจะบล็อกออกจากช่องของแอดไปเลยนะ ส่วนการคอมเมนต์ให้คอมเมนต์เป็นของตัวเองนะคะ อย่าไปคอมเมนต์ซ้อนนะ ถ้าสมาชิกนะคะ มีคำถามใหม่ ก็ให้สมาชิกนะคะ คอมเมนต์ใหม่เข้ามาเลยนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ